สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้การจับจีบผ้าลายรวงผึ้งผสมผสานนะคะ ลายนี้ก็คิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ลองนำไปปรับใช้กับพิธีงานต่างๆได้นะคะ จะเป็นลายตาหกเหลี่ยมค่ะ ด้านล่างก็เป็นสม็อกนะคะ